ถึงเวลาสนุกแล้วจ้า เอาลุกขึ้นมาเลย เธอโทรมาแต่เช้าคุยกันให้ฉันได้ฟังพอเธอเล่าให้ฟังได้ฟังก็ใจหายมีบางคนมารักตัวเธอไม่รู้เมื่อไหร่ดูทุ่มเทให้เธออย่างทุ่มทนนะเธอก็ไม่สนใจเธอนั้นผูกพันกับฉันอยู่ และเธอก็ไม่ถามว่าฉันจะรักทำไมนะเธออยากรู้ ไม่รักไม่รักไม่รักได้ไงมันไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เท่าไรฉันมีแต่เธอไม่เคยสนใจมาไม่รักไม่รักไม่รักได้ไงเธออย่างนี้ฉันไม่รักฉันจะมีหัวใจไว้ทำไม เธออย่างนี้ฉันไม่รักฉันจะมีหัวใจไว้ทำไม
ขอเสียงกรี๊ดดังๆได้ไหมครับผม
เธอเป็นคนน่ารักใครๆเขาก็อยากมองอยากจะจับจะจองครอบครองแต่ใจเธอคนดีๆทั้งนั้นไม่คอยคิดถึงแต่เธอดูเธอทางว่าเธอสุขล้นแต่เธอก็ไม่สน ไม่รักไม่รักไม่รักได้ไงมันไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เท่าไรฉันมีแต่เธอแต่เธอไม่เคยสนใจ ไม่รักไม่รักไม่รักได้ไงแต่เธออย่างนี้แล้วฉันไม่รักฉันจะมีหัวใจไว้ทำไม แต่เธออย่างนี้แล้วฉันไม่รักฉันจะมีหัวใจไว้ทำไม ไม่รู้ว่าเป็นอะ ใครใครโลกมันเปลี่ยนไปมองไปที่ไหนสวยงามตราเคยทุกครั้งถนนก็ดูแปลกไปหัวเราะได้จนสุดทางโลกจึงสดใส ทั้งวัน ฉันเห็นผู้คนมากมายไม่รู้ว่าเขากับใครทั้งซ้ายทั้งขวายิ้มให้กันและกันทั้งนั้นรู้ไหมว่ามันสุขจังรู้ไหมที่เธอบอกกันฉันอารมณ์ดี อยากจะร้องดังดังพูดให้ใครก็ไม่ได้รู้ ทั่วกัน อยากจะร้องดังดังพูดให้ใครได้ฟังว่าเธอ รักฉัน อยากจะร้องดังดังคำที่เธอบอกกันว่ารักมากมายฉันจะร้องร้องให้ดังๆเพราะฉันนั้นดีใจ ที่เธอมาบอกกันแต่เธอจะก้มต่อไป รอแค่เพียงสักวันให้ฉันได้ทำอย่างใจให้ฉันได้ร้องเข้าไปให้มันถึงฟ้าเพราะว่ามันสุขใจฉันขอร้องมันหยุดนะฉันสบายใจ โอ้
จะมารอ รอไปจะมากันจะมากัน รอไปนานๆฉันยังสร้างท้อแท้หวังไว้แค่นี้แค่ได้พบมองหน้า จะมามันจะมาวนเวียนเธอยังไม่เนียนยังเนียนกันไปตามองกันไปมองกันมาที่ไรจะทำยังไงเธอในใจเธอบ้าง
ฉันรัก อยากมีความรัก โสดโสดอยู่ที่นี่โสดโสดอยากบอกรักโลโลเธอใช่ไหมที่ฟ้าไม่โทรฟ้าไม่โทรโสดโสดอยู่ที่โน้นก็โสดโสดถ้าจะพร้อมกันโดดโดดเข้ามารักกันฉันไม่โหดฉันไม่โหดไม่เคยดีเธอทำไมเจ้าชู น้องดูและท่าทางโอเคพี่ยินดีถ้าน้องไปโลเลน้องเกเรพี่ก็คงเซโน
นอนตอนกลางคืนมันก็ยังซึมซึมพอตอนกลางวันมันก็ยังเซ็งเซ็งใครจะใครที่จะให้คิดถึงซึมแล้วซึมแล้วก็ครึ่งหัวใจมองเธอมาเธอมาวนเวียนเธอที่เนียนเนียนกันมาตามกันไปกันมาที่ไรอยากจะยังไงเธอใจที่ฟ้า
ที่ฉันรักไว้เธอ ทุกครั้งที่ได้เจอ อยากมีความรัก ก็โสดโสดอยู่ที่นี่ก็โสดโสดอยากรักมันโลโลเธอใช่ไหมที่ฟ้าโปรดฟ้าโปรดโสดโสดอยู่ที่โน้นโสดโสดถ้าจะพร้อมก็โปรดโปรดเข้ามารักฉันไม่โหดฉันไม่โหดโสดโสดอยู่ที่นี่ก็โสดโสดอยากรักมันโลโลเธอใช่ไหมที่ฟ้าโปรดฟ้าโปรดฉันโสดโสดอยู่ที่โน้นก็โสดโสดถ้าจะพร้อมก็โปรดโปรดเข้ามารักฉันไม่โหดฉันไม่โหดพี่ใจดีถ้าเราไปเจ้าชู้น้องดูและท่าทางโอเคพี่ยินดีถ้าเราไปโลเลน้องเกเรเธอก็คงเซโน ขอบคุณครับ
สนุกไหมครับ
สนุกกันหรือเปล่า ถามจริงเดี๋ยว
ครับ
เหนื่อยกันยังอ่ะ ฮะ นี่คอนเสิร์ตจัดมาตั้งแต่6 โมง6 โมงเย็นแล้วนะฮะ ยังไม่เหนื่อยอีกเหรอ
เดี๋ยวกลุ่มเนี้ยโอเค แต่ไม่ยังมีอีกหลายคนไง นะ
เฮ้ยแต่
โอเคไหม
แต่มันชัดเจนเนาะกลุ่มที่ยกป้ายพี่ฮั่นเนี่ยคือแบบแข็งแรงไงเขาพร้อมเต้นไง แต่ป้ายพวกเรา3 คนเนี่ยไปแล้วนะ
ไปแล้ว
เริ่มถอดไม่ไหวแล้วนะ
คือ อันนี้คือลืมนอนกันวันเหรอครับ
นอนมา
ไม่ใช่เด็กอนุบาล
เอาอย่างนี้ดีกว่า
ครับ
ความสนุกของพวกเรายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ
แน่นอนแน่นอนครับ
ครับผมแต่ว่าตอนนี้ เราเรียกว่าอะไรมีเกม
ถูกต้อง
มีเกมมาให้ร่วมสนุกกัน
ให้สนุกกันครับ
ใครอยากเล่นเกมไหมครับขอยกมือหน่อยเร็ว เกมนี้ไม่ธรรมดาครับเพราะว่าของรางวัลเราพิเศษมาก
ฮะ
ใครอยากได้ของรางวัลพิเศษนะครับผมนี่เลยเรามีกติกามาฝาก
ยังไงฮะกัน
กติกาครับโดมครับ
ครับโอ้โห
พี่โยนเร็ว
นี่ถ้าจำกติกาไม่ได้ก็บอกน้องไปตรงๆ
จะบอกว่าเราจะเลือกคนมา8คนครับ
ยังไงฮะโดม
เราจะเลือกคนมา8คนแล้วก็เราจะมีกิจกรรมให้ทำกันด้านหน้า
นั่นคือ
คัดเลือก3คนเท่านั้นผู้ชนะ
เรายังบอกว่ากิจกรรม
ไม่บอกกิจกรรมอะไรครับ
เดี๋ยวไม่มา
ฮะ
ออกมาก่อน8คน
แต่ว่า บอกตรงๆว่า
ต้อง
การตัวเด็ดนะฮะต้องการตัวเด็ด
ขอตัวจี๊ดจี๊ด
ครับ
นี่พูดเลยครับขอตัวจี๊ด
ฝั่งนี้หรือฝั่งนู้นข้างหน้าหรือข้างหลังนะครับใครที่อยากร่วมกิจกรรมขอ8คนครับขอ8คน
ตรงนี้เลย
ฮะเชิญเลยฮะ
เลยครับ
8คนมาเลยมาเลยถึงก่อน
ขอจี๊ดจี๊ดขอเด็ดๆครับ
มาเลยมาเลย
1 2 3 4 5แล้ว
ครบยังครบยัง
แล้วครับ6แล้ว
1คน2คน3คน4คน5คนแล้ว5คนแล้วเหลืออีก3คน6
ครบแล้วครับ
6
ครบไหมฮะ
7 8ครบแล้ว
8คนโอเค
ให้
สุดยอดเลยครับ
ยืนตรงกลางกันเลยไปน้องๆยืนตรงกลางเลยครับ
ครับ
ไม่รู้น้องหรือพี่บ้างอะไรเนี่ยแต่ว่า
ต้องถูกสักคนแหละครับ
อ่ะเชิญตรงกลางเลยฮะ
เอาล่ะ
โอเคครับ
ในเมื่อได้ผู้แข่งขันมาครบ8คนแล้ว
สนุกนะ
ครบแล้วณตอนนี้